สอง
เกิดเป็นครูละยากจนหนหาย เฮ็ดเวียกบักหลายวุ่นวายพายกะตา งานภายนอกก็วิ่งเข้ามาจัดฉากเอาหน้า หาผลงานเข้าเจ้าของ งานส่วนตัวก็ตั้งอยู่เป็นกอง ละบ่ได้เว้าย่องมาเป็นครูจักเทื่อ ครูปกครองยากแต่นำทรงผม ครูปฏิคมยากแต่ถ้วยกาแฟเสีย ครูสอนพละยากแต่นำเมีย ครูบ่สอนจักเทื่อก็คือครูแน่แนว ครูฝึก ร.ด. ก็ยากแต่จัดแถว ครูบ่สอนอีกแล้วก็คือครูขี้คร้าน ครูภาษาจีนยากแต่นำพินอิน ครูนาฏศิลป์ยากรำวงมาตรฐาน ครูสอนคณิตให้แต่การบ้านท่องแต่บทอาขยานก็คือครูภาษาไทย ครูสอนคอมพิวเตอร์อยู่แต่ห้องบ่ไปไส ครูสอบบรรจุใหม่ได้ไปอยู่แต่บนดอย ครูอนามัยยากแต่นำยุงลาย ครูปฐมวัยติดเฮากับเด็กน้อย ครูฝึกสอนสาแตกแต่เอ็มร้อย ครูฟิสิกส์มีแต่ฝอยสอนจ้อยกะบ่ทัน ครูลูกเสือละหน้าแหล่หน้ามัน ครูกสิกรรมยากนำแต่ภารโรง ครูวิชาการยากแต่ใบ ป.พ. ครูเวรกับ ผอ. ญาดกันเว้าหน้าเสาธง ครูต่างประเทศได้แต่ยืนงง ยังบ่ 4 โมงตรง ครูศิลปะกลับก่อนหมู่ ครูเคมีก็ได้แต่นั่งดู ครูชีวะบอกบ่ฮู้ หัวแต่มาจากประชุม ครูอังกฤษยากแต่นำอาเซียน ครูโภชนาการห่อกับข้าวใส่ถุง ครูหมวดสังคมลุ่มจกตำบักหุ่ง เหลียวเบิ่งเห็นแต่พุงก็คือรอง ผอ. ครูการงานก็ยากแต่เงินชอ ครูดนตรีก็เพราะว่ายากแต่วงโย ครูไหนๆ ก็ยากแต่นำหนี้สิน ไม่ค่อยพอกินย้อนปัจจัยมันหลาย เป็นศิษย์มีครูต้องสู้จนกว่าสบายละมั่นคงให้ได้ อย่าสะได้อายครู เมื่อย
หยุด